คนดีกว่านะคะอันนี้นี่ถือว่าเป็นคู่ดีกว่านะคะคุณป๋อและคุณเอ๋นั่นเองค่ะล่าสุดเลยนะคะก็กำลังจะเตรียมนะคะมีทายาทคนที่2แล้วค่ะ ออกตัวนะคะว่าอยากจะรีบมีทายาทคนที่2ค่ะให้กับตระกูลสกิดใจนะคะทันทีค่ะสำหรับคู่รักอารมณ์ดีคุณป๋อณัฐวุฒิกับคุณเอ๋พรทิพย์นะคะหลังจากที่มีลูกชายน่ารักอย่างน้องภูล่าสุดค่ะคุณป๋อนะคะคุณสามีเนี่ยก็ลั่นวาจาเลยว่าจะปั๊มทายาทให้สำเร็จภายในเดือนนี้นะคะงานนี้ก็ไม่รู้ค่ะว่าศรีภรรยาเนี่ยจะพร้อมตามคุณสามีหรือเปล่าค่ะ
เตรียมปั๊มทายาทเหรอ คือคงจะต้องแบบอีกสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเอ๋ยังทุ่มเทให้กับลูกอยู่ เพราะว่าลูกต้องไปเรียนอาทิตย์หนึ่งเนี่ย5 วัน คือเอ๋จะต้องไปกับลูกทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อัดรายการอีก คือแบบปู่ถ้าเราท้องด้วยใครจะดูลูกเพราะเราไม่มีพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป๋อจะปั๊มให้สำเร็จ
จะหมดเดือนแล้วนะ <laughs> จะหมดเดือนแล้วเขาคงพูดเล่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเราก็ พยายามด้วยแหละ คือถ้ามาก็มา คือเราไม่ได้แบบโอ้โหว่าตัดขาดแล้วว่ายังไม่อยากมี คือใจลึกๆอยากมีอยู่แล้ว คือถ้ามาก็มา
น้องภูอะคะบอกไหมคะอยากมีน้อง
ไม่รู้เรื่องเลย ถามว่าอยากมีน้องไหม ยังไม่รู้เลยคือว่าแบบน้องคืออะไรเขายังไม่2 ขวบไง คือเขาก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้น้องภูเข้าโรงเรียนแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ โอเคนะคะ คือเขาชอบ คือเขาไม่มีแบบอิดออดว่าแบบ โอ๊ยแบบไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะเล่นอย่างเดียว คือแบบ คือจะให้ลุงยามแบบลุงยามเปิดประตูเร็วๆ คือแบบอยากจะไปเล่นเลยอย่างเงี้ย คือก็จะพยายามปลูกฝังเขาเหมือนกันว่าจะต้องไปให้ตรงเวลา คือพี่ป๋อบอกว่า เอ้ย ตอนนี้มันยังแบบ ยังเป็นแค่แบบเขาเรียกว่าอะไร เป็น play group คือยังไม่ได้ไปเรียนแบบอนุบาลใช่ไหมยังให้เขาไปแค่เป็นคลาสที่ชินสถานที่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปตรงเวลาก็ได้ บอกว่าไม่ได้ คือเอ๋อยากให้ลูกไปตรงเวลา คือเขาจะได้รู้ว่า เขาจะต้องทำตัวยังไง มีความรับผิดชอบหรืออะไรเงี้ย เป็นการปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
ส่วนเรื่องงานแสดงที่มีใครถามถึงเอ๋พรทิพย์นะคะ ไม่ใช่ว่าเธอไม่คิดถึงแต่ว่าขอรอให้น้องภูเนี่ยเข้าโรงเรียนเป็นเรื่องเป็นราวก่อนค่ะ ก็จะรับพิจารณาทันทีค่ะ นี่แหละค่ะ
ก็รอดูแล้วกัน
ใช่ค่ะ ว่าตกลงจะทันเดือนนี้ไหม
เหลือไม่กี่วัน
<laughs> นะคะแต่ถ้ามีอีกก็น่ารักอีกแล้วเพราะน้องภูเขาน่ารักฉลาดมากๆเลยนะคะ